เอ้ย เครียดจังเลย
เป็นไรอ่ะทำไมดูเครียดจัง
ก็ปีหน้าต้องสมัครสอบขึ้นมหาลัยแล้ว ยังไม่รู้ว่าอยากเรียนอะไรเลยอะ
นี่ลองดูเว็บนี้สิ
ถ้าน้องๆยังไม่รู้จะเรียนอะไร สามารถเข้ามาดูหลักสูตรของแต่ละภาควิชาที่เว็บไซต์คณะวิศวกรรมศาสตร์ search คำว่า อี เอ็น จี KMUTT ได้เลย ดูหลักสูตรกดที่ภาควิชาหรือหน่วยงาน และเลือกภาควิชาที่ต้องการดู จากนั้นเลื่อนลงก็จะเจอรายละเอียดข้อมูลหลักสูตรที่จะอธิบายให้น้องๆได้เข้าใจว่าแต่ละภาควิชาคืออะไร จบไปแล้วสามารถประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง รวมไปถึงโครงสร้างหลักสูตรเลย
ว้าว สุดยอดไปเลย แล้วถ้าอยากรู้เรื่องค่าเทอมล่ะ
นี่ก็ดูในเว็บไซต์นี้ได้เลยเหมือนกัน
การดูค่าเทอมกดไปที่สมัครเรียน แล้วกดไปที่หลักสูตรปริญญาตรี ให้น้องๆเลื่อนลง แล้วจะเจอค่าใช้จ่ายตลอดหลักสูตรของระดับปริญญาตรี กดเข้าไปก็จะมีรายละเอียดค่าหน่วยกิต ค่าบำรุงการศึกษา ค่ายืนยันสิทธิเข้าศึกษา และค่าใช้จ่ายตลอดหลักสูตร แล้วถ้าน้องๆอยากสมัครเรียน กดไปที่สมัครเรียน แล้วกดไปที่หลักสูตรปริญญาตรี ก็จะเจอโครงการที่กำลังรับสมัคร อะ ตอนนี้รอบโควต้ากำลังเปิดรับสมัครอยู่ กดดูรายละเอียด เพื่อดูโครงการในรอบโควต้าว่ามีโครงการอะไรบ้าง รอบโควต้ากำลังเปิดรับสมัครอยู่ น้องๆอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะ